ตัวฮะ
หุบจูโน่ฮะ
มาหกจูโน่อย่างที่ผมคาดการไว้นะ
ถ้า buff ดาบนี่คือเจ้าตัวยูจิจะต่อยได้นะฮะเพราะว่าพิษไม่อาจทำให้เขาถึงตายได้
ใช่
ริวไม่เด้งนะเพราะเมื่อกี้โดนบาติสไปแล้ว
ใช่
มานะฮะลดเกรดหมู่
มาแล้วนะฮะวนรัวๆนะ
slow ได้นะฮะท่าสองเขา
เรียกว่าวนรัวๆแล้ววาเลนติกก็มา
มาแล้วฮะ โอ้โห
เกรดศูนย์ยาวๆไหม
ยาวๆแต่รอบหน้าเขาจะตายเองเพราะติดพิษ
ใช่
ได้ทำ damage ก่อนตายฮะอันนี้
ขอเต็มๆขอแน่นๆเฮ้ยแต่ไม่ตายหรือเปล่าแต่ไม่ตายหรือเปล่าไม่ตายเพราะว่ามีอมตะไง
คริชัวร์ 100% อันนี้ แรง ไม่ตาย อ๋อทะลุไหมไม่ทะลุเนอะ
เอ๊
ไม่น่าทะลุนะฮะ
ไม่ทะลุนะฮะ ยังไงฮะตอนนี้
อารมณ์เหมือนมีแบบไอ้ buff
อันนี้น่าจะเลี้ยงริวน้ำละเลี้ยงริวน้ำอ๋อไม่เขาจบงานเขาเอาตายนะเอาไปต่อ
เตะริวเหรอ เฮ้ยเอาตาย อ๋อนี่มีแปะพิษ แปะนะครับ
ตอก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 
ตันไหมฮะเจ้าตัวนี้
ยังไงฮะ จินคาซามะนะฮะไฟกับแสงอะไรมันจะ
นี่ไงมาแล้วถ้า3 skill เขาจะถ้า damage ถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาจะ skill จะรี cooldown ตัวเองเฮ้ย
นี่โอ้โห
มาแล้วอุ้ยแรงได้โชว์ฮะ แรงเหลือเกินนะ แล้ว skill เขาจะแบบคือเอาง่ายคือทำ damage เยอะๆเข้าไว้อ่ะเขาจะแบบว่า skill จะรีเลยต่อฮิตนึงอะไรเงี้ยอุ้ยแล้วเมื่อกี้ลบ buff นะฮะแต่ว่าเจ้าตัวของยูจิโดนลบ buff ดาบไม่โดนลบ
โอ้โหแล้วนี่
buff ไอ้กันตาย
รีแล้วรีอีกเอารีอีกแล้วโอ้โหยูจิมืดตัวนี้มันแสบจริงๆ
ใช่ คือเขาปรับมาให้เพิ่ม buff ดาบตัวเองให้เขามี damage เพียงพอ
แรงดีจริงๆนะฮะ
โอ้โห